การควบคุมการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐและฝ่ายปกครอง ฉบับละเอียด การควบคุมการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐและฝ่ายปกครองเป็นหลักการสำคัญใน หลักนิติรัฐ Rule of Law เพื่อป้องกันการใช้อำนาจโดยมิชอบ และให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่ของภาครัฐ การควบคุมนี้มีอยู่หลายรูปแบบ ตั้งแต่การควบคุมภายในองค์กรควบคุมโดยฝ่ายตุลาการควบคุมโดยฝ่ายนิติบัญญัติ ไปจนถึงการควบคุมโดยประชาชนเอง1หลักการพื้นฐานในการควบคุมการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐ 1.1 หลักนิติรัฐ Rule of Law เป็นหลักสำคัญที่กำหนดให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องใช้อำนาจตามที่กฎหมายกำหนด รัฐต้องปกครองโดยยึดหลักกฎหมาย ไม่สามารถใช้อำนาจตามอำเภอใจได้ ประชาชนสามารถตรวจสอบและคัดค้านคำสั่งของเจ้าหน้าที่รัฐได้ หากเห็นว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย 1.2 หลักนิติธรรม Principle of Legality หมายถึง การใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐต้องเป็นไปตามกฎหมาย หากมีการใช้อำนาจเกินขอบเขต ประชาชนสามารถใช้กลไกทางกฎหมายในการตรวจสอบและเรียกร้องความเป็นธรรมได้ 1.3 หลักการบริหารราชการแผ่นดินที่ดี เจ้าหน้าที่รัฐต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใส มีประสิทธิภาพ และรับผิดชอบต่อสังคม การดำเนินการของรัฐต้องมีเหตุผล และสามารถอธิบายต่อสาธารณะได้ 2 วิธีการควบคุมการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐ 2.1 การควบคุมโดยฝ่ายบริหาร Internal Control เป็นการควบคุมภายในหน่วยงานของรัฐเอง เช่น การตรวจสอบภายใน Internal Audit ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ในองค์กร ผู้บังคับบัญชาควบคุมดูแล Hierarchy Control หัวหน้าหน่วยงานต้องควบคุมไม่ให้มีการใช้อำนาจโดยมิชอบ การสอบสวนทางวินัย Disciplinary Investigation หากเจ้าหน้าที่กระทำผิดจะต้องมีการสอบสวน และลงโทษตามวินัย ตัวอย่างกฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ.
2551 พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 2.2 การควบคุมโดยฝ่ายนิติบัญญัติ Legislative Control หมายถึง การตรวจสอบและควบคุมการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐ โดยสภานิติบัญญัติ รัฐสภา เช่น การตั้งกระทู้ถามในรัฐสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส. สามารถตั้งคำถามต่อรัฐบาลเกี่ยวกับการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ใช้ตรวจสอบรัฐบาลว่ามีการกระทำที่มิชอบหรือไม่ การออกกฎหมายควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ ตัวอย่างกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 มาตรา 113 ถึง 124 ว่าด้วยการตรวจสอบฝ่ายบริหารโดยรัฐสภา พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พ.ศ. 2540 เพื่อความโปร่งใสในการบริหาร 2.3 การควบคุมโดยฝ่ายตุลาการ Judicial Control เป็นการตรวจสอบการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐโดยศาล ซึ่งแบ่งเป็น 3 ลักษณะใหญ่ๆ 1. ศาลยุติธรรม General Court มีอำนาจพิจารณาคดีทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐ เช่น การกระทำผิดอาญาของเจ้าหน้าที่ การฟ้องร้องเกี่ยวกับความรับผิดทางแพ่งของรัฐ ตัวอย่างกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 157 ว่าด้วยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 2. ศาลปกครอง Administrative Court มีอำนาจพิจารณาคดีปกครองที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจของฝ่ายปกครอง ประชาชนสามารถฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐ หากได้รับความเสียหายจากการใช้อำนาจที่มิชอบ ตัวอย่างกฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. 2542 กฎหมายปกครองที่เกี่ยวกับการให้บริการสาธารณะ 3. ศาลรัฐธรรมนูญ Constitutional Court ตรวจสอบว่ากฎหมายหรือคำสั่งของเจ้าหน้าที่รัฐขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ มีอำนาจตัดสินให้กฎหมายที่ขัดรัฐธรรมนูญเป็นโมฆะ ตัวอย่างกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 มาตรา 210 ถึง 213 2.4 การควบคุมโดยองค์กรอิสระ เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญ เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐ เช่น 1. คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ทำหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ 2. คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ กสม.ควบคุมและตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยรัฐ ตัวอย่างกฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 2.5 การควบคุมโดยประชาชนและสื่อมวลชน ประชาชนสามารถยื่นคำร้องเรียนหรือฟ้องศาลปกครอง หากได้รับความเสียหาย สื่อมวลชนสามารถรายงานข่าวและตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ตัวอย่างกฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. 2540 พระราชบัญญัติการจัดตั้งศาลปกครองพ.ศ. 2542 สรุปการควบคุมการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐและฝ่ายปกครอง มีความสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาความเป็นธรรมและความโปร่งใสของภาครัฐ ซึ่งแบ่งออกเป็นหลายระดับได้แก่ การควบคุมภายในหน่วยงาน การควบคุมโดยฝ่ายนิติบัญญัติ รัฐสภา การควบคุมโดยฝ่ายตุลาการ ศาล การควบคุมโดยองค์กรอิสระ เช่น ปปช.การควบคุมโดยประชาชนและสื่อมวลชน หลักการเหล่านี้ช่วยให้เจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจอย่างถูกต้อง ไม่ละเมิดสิทธิประชาชน และเกิดความโปร่งใสในการบริหารประเทศ